ช่วงเพื่อนก๊วนชวนรักสุขภาพตอนสาเหตุโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
โอ้โหเครียดอะพี่
เรื่องอะไร
ลุงเนี่ยน้ำท่วมที่บ้านเนี่ยจะมาขอนอนด้วยสองสามวันน่ะ
อ้าวมาดิ
เฮ้ยโอเคนะ
โอเค
ลุงมาเลยเขาให้แล้ว
สวัสดีจ้ะรบกวนด้วยนะ
มามามา
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ลุงเอาผลไม้ที่สวนของลุงที่ชอบมาฝากด้วย
เชิญเลยครับตามสบายเลยครับลุงครับ
ตามสบาย งั้นก็กินเลยแล้วกันเนาะ
โอ้
ชอบ
โอ้
เหนื่อยจัง
เอ้าเป็นไรอะลุง
หึ
ผมรู้สึกว่ามันเจ็บอยู่มันเจ็บหน้าอกขึ้นมา
อืม
เฮ้ย ฉันว่าพาลุงไปหาหมอเถอะหลังเลนเร็ว
เหรอ สวัสดีครับคุณหมอครับคุณลุงผมอะครับเขาทานทุเรียนแล้วอยู่ดีๆก็เอามือกุมหน้าอกแล้วก็หายใจหอบเหนื่อยอะครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
คือหมอดูจากประวัติคนไข้นะครับ ทราบว่าคุณลุงสมพลเนี่ยมีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง แล้วปกติเป็นคนสูบบุหรี่ แล้วก็ชอบรับทานของมันและของหวาน เป็นไปได้ว่าคุณลุงมีโอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบขึ้นมาครับ
โอ้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอะครับ
ใช่ครับ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากหลอดเลือดหัวใจเสื่อม จากที่มีไขมันไปสะสมที่หลอดเลือดทำให้รูของหลอดเลือดมันตีบแคบลง
อืม
ทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจลดลงนะฮะ ในวันดีคืนดีถ้าเกิดว่าเยื่อหุ้มหัวใจบริเวณที่ไขมันเกาะเนี่ยเกิดมีการฉีกขาดขึ้นมา ก็จะเกิดลิ่มเลือดไปอุดตรงตำแหน่งนั้น
อืม
ทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจตาย แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ อาการของคุณลุงสมพลอาจจะไม่รุนแรงอย่างนั้น
อาการป่วยของลุงสมพลจะเป็นอย่างไร ร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจกันได้ในเพื่อนก๊วนชวนรักสุขภาพสัปดาห์หน้านะครับ